สวัสดีครับพี่ภูษณุครับก็รับบทเป็นเฮียไทยครับ character ก็จะแนวแบบอบอุ่นอบอุ่น พูดน้อยพูดน้อย take care เก่ง ประมาณหนึ่ง
อ่า อ่าเราอ่ะ
สวัสดีครับผมชื่อปันนะครับ
มองกลางลูกครับมองกลางมองกลาง
สวัสดีครับชื่อปันปันครับปันจิราธนาพัฒน์ครับ ก็ในเรื่องรับบทเป็นเฮียแชมป์ครับ ในเรื่องก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นเริ่มจากเป็นเพื่อนกันนะครับผมแล้วก็ ทำงานด้วยกันอยู่ไปด้วยกันแบบ take care กันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆครับ
อ่าแล้วพี่ยุ่น
พี่ยุ่นมายังไงฮะในเรื่องนี้
เป็นเจ้าของบริษัทครับ ทุกคนก็จะเป็นเพื่อนเป็นพนักงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วมันก็จะมีความสัมพันธ์เกิดขึ้น
อืม
ตามบริษัท เราก็เป็นอีกหนึ่งความสัมพันธ์เหมือนกันครับที่เกิดขึ้นที่บริษัท
อ่ะ คู่เรามันคือความสัมพันธ์ยังไง
ความสัมพันธ์
เป็นแบบเพื่อน แล้วก็ มันเริ่มรู้สึกดี ไม่รู้ใครเริ่มรู้สึกดีก่อนอะไรเงี้ยมันก็เลยเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็แอบมีกินแซบกันนิดหน่อย
กินแซ่บกินแซ่บในออฟฟิศเหรอ
<laughs> ก็ในบ้างนอกบ้าง
ผมอะจะกังวลกับ NC มากครับเพราะว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยครับแล้วก็ ต้องมาถอดเสื้อเล่นแบบฉากแบบ
อืม อ่าเข้าใจ
อะไรแบบนั้นกันต่อหน้าคนเยอะๆก็เขินมากครับ
อ่าซึ่งเราสบายใจมากเพราะเราได้รุ่นพี่ในวงการซีรีส์วายในเรื่อง
เออ
NC
เออ
มาติวให้เราเอง
ใช่
ขนาดนั้นเลย
เออพี่อวยขนาดนี้แล้ว ปันรู้สึกไงบ้างพี่ยุ่นก็ช่วยยังไงบ้างกับ NC
ใช่ก็พี่ยุ่นเขาก็ช่วยเยอะครับแต่ว่าใดๆก็คือเราก็เป็นนักแสดงอะเนาะมันก็คือหน้าที่แล้วเราก็ ทำตามหน้าที่ไปครับผมแล้วก็ ใช่ครับมันเป็นงานนะครับ <chuckles>
อืม
ไม่ปรับตัวแต่อาจจะเป็นอีกขั้นหนึ่ง
เรา
มากกว่า
เราต้อง up skill เลยเหรอ
up skill up skill อยู่
ไอ้เรื่องที่เราก็ skill สูงอยู่แล้วนะ
อันนี้สูงกว่าบอกว่าไม่ต้องเกรงหรอกอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันถ้าเกรงไปมันก็จะ ดูแปลก
อืม
ปล่อยสบายๆอะไรเงี้ยถ้าเราไม่เก่งเขาก็จะไม่เก่งด้วย